สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะวันนี้มีห้องสวยมากค่ะมาฝากทุกคนเช่นเคยค่ะ1ห้องนอน1ห้องน้ำห้องนี้เรียกได้ว่าจัดเต็มสุดๆเลยค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องนี้ยังกริบอยู่เลยค่ะทุกคนค่ะและนะคะห้องแบ่งกั้นสัดส่วนได้ดีมากๆเลยค่ะใครที่ชอบห้องกั้นนะคะสัดส่วนแบ่งพื้นที่ออกเป็นนะคะพื้นที่นั่งเล่นแล้วก็มีพื้นที่ครัวแบบนี้ให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะและนะคะยังมีห้องนอนอยู่ฝั่งนี้เป็นห้องนอนแบบประตูปิดมิดชิดแบบนี้เลยและห้องยังมีระเบียงด้วยนะคะทุกคนค่ะใครที่ชอบห้องกั้นสัดส่วนแบบนี้นะคะพัก 1-2 ท่านฟ้าแนะนำห้องนี้เลยค่ะรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะและจะปล่อยเช่าให้ในราคาพิเศษด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่าพร้อมเข้าอยู่ภายในเดือนธันวาคมกรานี้นะคะแนะนำห้องนี้เลยค่ะติดต่อน้องฟ้ามาได้เลยนะคะทุกคนค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของคอนโด episode พหลโยธินสะพานใหม่ค่ะคอนโดอยู่ใกล้บิ๊กซีสะพานใหม่ที่สุดค่ะส่วนต่อขยายมอชิดสะพานใหม่คูคตค่ะและนะคะใกล้กับทางด่วนเส้นรามอินทราอาจนรงค์ค่ะไม่ไกลจากวงเวียนบางเขนวัดพระศรีค่ะแล้วก็ห้างเซ็นทรัลรามอินทรามอเกษตรมราชภัฏแล้วก็ในส่วนของมศรีปทุมด้วยนะคะทุกคนค่ะใครที่ใช้รถไฟฟ้า BTS อยู่เป็นประจำก็เหมาะมากๆเลยนะคะนั่งทอดเดียวยาวถึงสุขุมวิทได้เลยค่ะ นะคะเดี๋ยวน้องฟ้าพาชมห้องกันเลยนะคะเชื่อว่าหลายท่านคงอยากจะชมห้องแล้วนะคะว่าภายในห้องมีอะไรให้บ้างนะคะเริ่มต้นจากพื้นที่ตรงนี้ก่อนเลยค่ะในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นทำงานมาเหนื่อยๆค่ะทุกคนค่ะนั่งได้นอนได้นะคะโซฟาเบดแบบนี้เลยนะคะปรับนอนได้นะคะทุกคนค่ะและนะคะมีทีวีให้ด้วยค่ะ1เครื่องค่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะเปิดดู ข่าวดูฟังเพลงได้เพลินๆเลยค่ะภายในห้องนี้มีแอร์ด้วยนะคะ1ตัวค่ะไม่ต้องกลัวว่า เข้ามาแล้วจะร้อนนะคะและนะคะมีชุดโต๊ะเก้าอี้ให้ด้วยนะเอาไว้นั่งรับประทานอาหารมุมนี้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะและนะคะถัดมาน้องฟ้าพาชมในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องนอนกันต่อเลยค่ะทุกคนห้องนอนแยกประตูปิดมิดชิดแบบนี้ฟ้าเชื่อว่าหลายๆท่านคงกำลังมองหาห้องลักษณะนี้อยู่นะคะน้องฟ้าบอกเลยว่าตอนนี้น้องฟ้าว่างแค่ห้องเดียวใครที่สนใจเช่าก็รีบทักเข้ามาสอบถามเลยค่ะภายในห้องนอนกว้างค่ะทุกคนมีเตียงนะคะขนาด5ฟุตพร้อมที่นอนให้อย่างดีนะคะใต้เตียงก็คือมีลิ้นชักนะคะสามารถเก็บของได้ด้วยค่ะทุกคนค่ะที่นอนแบบนี้เลยสวยมากนอนสบายๆเลยค่ะและนะคะผ้าม่านสวยๆแบบนี้เลยมีให้นะคะมี2ชั้นจะมีสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลค่ะภายในห้องนอนมีแอร์ให้ค่ะ1ตัวค่ะและนะคะข้างๆกันตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะข้างๆที่นอนตรงนี้ ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ ที่นอนฟ้าให้ดูอีกรอบหนึ่ง น่าอยู่น่านอนมากๆเลยภายในห้องนอนก็กว้างอยู่แล้วไม่อึดอัดพักผ่อนสบายแน่นอนค่ะ ถัดมาฟ้าพาชมในส่วนของพื้นที่ที่เป็นครัวกันต่อเลย ครัวก็จะอยู่ติดกับฝั่งที่เป็นห้องนอนค่ะ มีในส่วนของตู้เย็นให้ค่ะ 1 เครื่องค่ะ และนะคะเคาน์เตอร์ล้างจานใหญ่ๆแบบนี้เลยมีให้นะคะ ทุกคนค่ะเคาน์เตอร์ครัวเตาไฟฟ้าพร้อมที่ดูดควันมีให้เรียบร้อยใครที่ชอบทำอาหารนะคะ รับประทานทำได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ built-in ชั้นวางสามารถเก็บเครื่องครัวได้นะคะ และนะคะที่น้องฟ้าอยากให้ชมมากๆเลยก็คือภายในห้องนี้ มีในส่วนของเครื่องซักผ้าให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะครบมากนี่ประตูบานสไลด์นะคะ เลื่อนเปิดปิดได้แบบนี้ ถ้าเราจะรับลมรับอากาศข้างนอกเข้ามาทุกคนค่ะนี่ระเบียง ที่ตากผ้ามีราวตากผ้าเล็กให้ด้วยนะ และนี่เลยค่ะ ใครที่ชอบซักผ้าในห้องน้ำมีเครื่องซักผ้าให้เรียบร้อยค่ะทุกคนค่ะ และนะคะ ต่อไปน้องฟ้าพาชมในส่วนของพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำค่ะทุกคน เวลาเราทำอาหารนะคะ เราสามารถนี่ค่ะ ประตูบานสไลด์เลื่อนปิดได้นะ การกลิ่นเข้าไปรบกวนภายในห้องค่ะ ถัดมาเดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันห้องน้ำจะอยู่มุมนี้ค่ะทุกคนค่ะ ห้องน้ำ จะมีในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็ฉากกั้นกันน้ำกระเด็นมีให้เรียบร้อยค่ะทุกคน ราวตากผ้ามีให้ค่ะ และนะคะ กระจกบานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ชักโครกอ่างล้างหน้าค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาห้องเช่าในย่านบางเขนสะพานใหม่ ห้องแบ่งกั้นสัดส่วนดีๆแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบห้องแบบนี้รีบทักเข้ามาสอบถามเลยนะคะ เพราะตอนนี้น้องฟ้ามีว่างแค่ห้องนี้ห้องเดียวเท่านั้นนะคะ และจะให้เช่าในราคาพิเศษด้วยค่ะ เดือนละ 8,000 บาทรวมค่าส่วนกลางเรียบร้อยแล้วค่ะ ใครสนใจเช่ารีบทักเข้ามาสอบถามด่วนเลยนะคะ นัดดูห้องกับน้องฟ้าได้เลยค่ะ วันนี้น้องฟ้าไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ